สวัสดีค่ะ พบกับนัดอีกครั้งนะคะ กับโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมเรียนรู้ทำกินสร้างอาชีพวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากเชฟเด็กสมบูรณ์ค่ะ ให้เชฟแนะนำตัวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเชฟมดนะคะ
วันนี้เชฟมดจะมาทำเมนูอะไรต้อนรับเทศกาลตรุษจีนคะ
อาตรุษจีนนี้นะคะของที่ราคาแพงเลยเนี่ยคือพูดไม่ได้เลยคือขนมเทียนนะคะ
ขนมเทียนใช่ค่ะ
ลูกละประมาณเก้าบาทเลยที่มดซื้ออยู่เอาวันนี้ก็เลยอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยสามารถทำในใช้ในการไหว้เองได้หรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะพี่นัท
ใช่ค่ะ เพราะว่าเทศกาลตรุษจีนนะคะ ของไหว้ขนมไหว้ที่ทุกบ้านต้องมีเลย ขาดไม่ได้ก็คือขนมเทียนนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าขนมเทียนเนี่ยปกติเราจะไปซื้อเพราะเราเข้าใจว่ามันทำยาก
ใช่ค่ะแต่ที่จริงอ่ะมันง่ายมากเลยนะคะ
อ๋อ
คือเดี๋ยววันนี้เรามาทำกันแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะก็ยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีไหมคะเดี๋ยวอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มทำตรงตัวของสามเกลอก่อนนะคะก็เดี๋ยวกระเทียมนะคะอ่ะเรา
สามเกลอ
เราใส่ไปได้เลยค่ะแล้วก็รากผักชีนะคะก่อนโขลกแนะนำว่าให้หั่นให้เป็นชิ้นละเอียดนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะได้ใช้งานง่ายค่ะ อ่าโอเคค่ะเราใส่ไปพร้อมกันเลยแล้วเดี๋ยวเราจะโขลกนะคะให้ละเอียด อืมเดี๋ยวใส่พริกไทยนะคะนิดนึงนะ
ใส่พริกไทย ครบแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ โอเคประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะโขลกนะคะ ค่ะก็นี่ได้ที่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็จะตักมาพักไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาบดถั่วเหลืองกันนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะพักไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาโขลกถั่วเหลืองของเรานะคะที่นึ่งสุกแล้วนะคะ ค่ะ วิธีโขลกนะคะเราก็จะเหมือนใส่ไปนะคะแล้วก็คลึงใช้การคลึงนะคะ ค่ะบดแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะพี่นัทก็เนื้อก็จะฟูๆประมาณนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนการบดเราต้องไปอะไรต่อดีคะ
เดี๋ยวเราก็จะไปผัดกันค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราก็ผัดจนเขามีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็มีสีเหลืองทองนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะใส่ถั่วนะคะ อันนี้เราใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะพอเริ่มเข้ากันนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวของน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปได้เลยค่ะ ใส่ทีละอย่างนะคะ ที่เราใช้กระทะทองเหลืองผัดเนี่ยเพราะว่าการกระจายความร้อนเนี่ยมันจะกระจายได้ดีอะนะคะ อืมพอน้ำตาลเริ่มเข้ากับถั่วแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวซีอิ๊วขาวเลยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตาเด็กสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นตัวขวดนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะคนเลยค่ะ
โหผัดเสร็จแล้วกลิ่นหอมฉุยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็จะหอมกลิ่นของสามเกลอนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นของหอมเจียวเพิ่มเข้ามาค่ะ
อ่าแล้ว
ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยนะคะพี่นัท
ได้ค่ะแต่ให้เชฟสอนปั้นดีกว่าค่ะมีเทคนิคยังไงบ้างคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เทคนิคนะคะก็คือเราจะเอามือแตะน้ำนิดนึงเพราะว่าไส้ที่เราเอามาแล้วค่อนข้างแห้งใช่ไหมคะถ้าเราเอามาปั้นเลยเนี่ยเขาอาจจะแตกได้นะคะเราก็จะเอามือเนี่ยแตะน้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะแตะนิดนึงค่ะ นี่นะคะแตะได้เลยค่ะแล้วก็หยิบแป้งหยิบเอ่อไส้เข้ามานะคะซึ่งให้มีน้ำหนักประมาณเอ่อยี่สิบกรัมนะคะหรือถ้าใครแบบเอ้ยยี่สิบกรัมประมาณไหนก็ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ขยำค่ะบีบให้เขาแน่นก่อนนะคะนี่ค่ะแน่นเสร็จแล้วก็จะมาคลึงให้เป็นวงกลมนะคะ นี่เราก็จะบีบด้วยเพราะมันแป้งจะตัวตัวแป้งจะค่อนข้างแน่นนะนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้เป็นทรงกลมประมาณนี้ค่ะพี่นัท
ค่ะ อืม
นี่ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วเชฟมดทำอะไรต่อดีคะ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมานวดแป้งกันนะคะ ซึ่งแป้งในวันนี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ หรือบางบ้านถ้าแบบ เอ่อ บ้านไหนที่แบบมีวัฒนธรรมจีนค่อนข้างสูงอะนะคะ ก็จะใส่ย่าชิวคักด้วยนะคะ ซึ่งย่าชิวอันนี้เรา
อ๋อ
เอ่อ วันนี้เรามาในสูตรแบบเป็นชาวบ้านของเราดีกว่า เป็นสูตรพื้นบ้านแบบไทยๆอะนะคะ
ค่ะ
ก็เลย อ่ะ ไม่ได้เอาชิวคัก เพราะว่าด้วยต้นทุนของชิวคักก็จะค่อนข้างราคาสูงด้วยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยว อ่ะ เริ่มใส่แป้งนะคะ ก็เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ สีขาวใส่ไปก่อนค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ ค่ะ แล้วสุดท้ายน้ำ น้ำเนี่ย เวลาเทคนิคเลยก็คือเราจะค่อยๆทยอยเติมน้ำ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเติมไปเยอะมากกว่าตัวแป้งนะคะ แป้งก็จะเหลวไป เราก็ต้องเติมแป้งเข้าไปอีกกว่าจะลงตัวก็จะนานนะคะ
อ๋อ
เราก็จะค่อยๆทยอยไปนะคะ
ค่อยๆทยอยเติมแล้วก็นวดไป
ใช่ค่อยๆทยอยเติมอันนี้เดี๋ยวให้พี่นัทช่วยเติมนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ใส่มาได้เลยค่ะ โอเคค่ะโอเค นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาอะไรคลุมไว้ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราไปเจียนใบตองกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเจียนใบตองเป็นสองแบบนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ เหมือนใบโพ
ใช
หนึ่งอั่น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นทรงกลมนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาวางประกบกันนะคะค่ะ ก็แป้งเสร็จแล้ว แล้วก็ไส้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องเตรียมจานนะคะ แล้วก็โรยแป้งนวลแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยใช้เป็น
อ่าโรยเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้เดี๋ยวเวลาเราปั้นแป้ง เอาแป้งเนี่ยมาห่อไส้อะค่ะ มันจะได้ไม่ติด เราใช้เป็นแป้งข้าว ข้าวเหนียวนะคะ
อ่า
โอเค ก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะหยิบแป้งมาประมาณเท่า เท่ากับไส้เลยค่ะ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่ง หนึ่งนิ้วอะนะคะ ประมาณยี่สิบกรัมนะคะ แล้วเราก็แผ่ค่ะแผ่แป้ง นี่นะคะ แล้วเราก็เอาไส้นะคะ ใส่ได้เลยค่ะ
ฝึกทำไปพร้อมกับเชฟเลย
ใช่ค่ะ ทำไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่ ห่อมิดเสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาคลึง ก็จะได้เป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วก็ทำไปก่อนนะคะให้เสร็จ ค่ะ ก็ใบตองนะคะ เหมือนที่เราบอกไว้ เราก็เอามาวางขวางกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะทาน้ำมันนิดนึงนะคะ
เพื่ออะไรเหรอคะ
เพื่อให้ตัวขนมอะค่ะ ไม่ติดกับตัว ตัวของใบตองนะคะ
อ๋อ
อ่า เราใส่เสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาแป้งที่เราปั้นไว้เมื่อสักครู่นึงนะคะ เคาะแป้งออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ไปค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะห่อเหมือนเป็นกรวยเลยค่ะ นี่นะคะ พับขึ้นมานะคะ แล้วก็ม้วนไป นี่ค่ะ แล้วก็เมื่อได้เป็นทรงกรวยน้ำเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็กดนะคะ กดเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีนมสาวขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่านมนะคะ ห่อต้องมีนมนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะพับสองข้างเข้ามาค่ะ นี่นะคะ พับ นี่เข้ามาค่ะ แล้วตรงนี้เราก็จะเก็บใบให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะแล้วขนมข้างในมันยังเป็น
ก็จะเป็นรูปทรงเป็นทรงกรวยอย่างนี้นะคะ
รูปทรง
นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะรัดเก็บนะคะ
อ๋อ
ยัดเข้าไปเลยนี่ค่ะ ก็จะได้เป็นขนมเทียนนะคะ
เรียบร้อยหน้าตาสวยงามมากค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวห่อไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราไปนึ่งมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากทราบถึงเคล็ดลับความอร่อยเมนูนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ความอร่อยของเมนูนี้นะคะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเราใช้กระบวนการหมักทางธรรมชาตินะคะ กลิ่นรสของเอ่อตัวของซีอิ๊วอะค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งมันจะไปเอ่อทำให้ตัวไส้ของเรามีความกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ ค่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
อ่าแล้วก็จะมีพริกไทยนะคะเอ่อของเด็กสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีเป็นพริกเราใช้เป็นพริกไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมของพริกไทยนะคะ
ที่ใส่ไปในสามเกลอใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ
อยากทราบค่ะว่าเอ๊ะเราทำทานเรียบร้อยแล้วอยากจะทำขาย ค่าใช้จ่ายในการทำนี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ สูตรนี้นะคะค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะซึ่งสามร้อยบาทเนี่ยจะได้ประมาณสักห้าสิบชิ้นนะคะนั่นแหละแล้วก็หารออกมานะคะก็จะเหลือตกชิ้นละประมาณสามบาทค่ะเพราะฉะนั้นน่ะปกติเราจะเจอกันในท้องตลาดเนี่ยเขาขายลูก
ต้องสูงกว่าใช
ใช่ค่ะก็จะขายลูกละเก้าบาทเลยที่แถวในเมืองถ้าต่างจังหวัดก็จะลูกละห้าบาทหรืออะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งยังไงก็เราก็จะขายได้กำไรอยู่แล้วค่ะในสูตรนี้ค่ะ
่ ขั้นอย่างน้อยคือกำไรก็ประมาณ ห้าหก บาทอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อร่อยไหมคะเมนูนี้ที่นำมาเสิร์ฟทุกๆท่านเนี่ยค่ะ
รสชาติถูกใจมากเลยค่ะ ทำทานเองก็ได้แล้วก็ทำขายก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะยังไงก็เด็กสมบูรณ์ของเรานะคะก็ขอฝากเมนูนี้ไว้นะคะไว้ในครัวของทุกๆบ้านนะคะทั้ง
ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะ
ใช่ค่ะแม้จะทำทานเองหรือจะทำขายก็ได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณ เด็กสมบูรณ์ค่ะ ฝาก Facebook แล้วก็แฟนเพจได้ที่ช่องทางไหนคะ
ค่ะก็เข้าไปดูกันได้นะคะที่เด็กสมบูรณ์แฟนเพจนะคะมีทั้งผลิตภัณฑ์นะคะให้เลือกดูได้เลยนะคะแล้วก็มีสูตรอาหารต่างๆมากมายนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมโครงการดีๆต่างๆ รวมถึงสินค้านะคะ ได้ที่โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ร่ำรวยโชคดีมั่งคั่งตลอดปีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ